ของอร่อยที่ต้องบอกต่อกันอีกรายครับนี่เป็นร้านโรตีลับนะครับที่ลูกค้าถ้าไม่คุ้นเคยกันก็มักจะบอกว่าหาร้านไม่ค่อยเจอครับมีเมนูโรตีทุเรียนชีสลาวาครับแล้วก็เมนูอีกหลากหลายกว่า ยี่สิบ เมนูครับสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัววันละ สามพัน บาทนะครับอยู่หลังตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ช่วงนี้ครับมีเมนูพิเศษที่มีให้กินแค่ปีละครั้งกับเมนูโรตีทุเรียนชีสลาวาครับที่ผสมผสานระหว่างทุเรียนหมอนทองกับชีสเน้นๆครับทั้งหวานทั้งเค็มในคำเดียวและมีแบบหนานุ่มแล้วก็บางกรอบให้เลือกนะครับอยู่ที่ร้านยานีโรตีอินดี้บริเวณหลังตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับใช้พื้นที่หน้าบ้านของสองสามีภรรยาเปิดร้านขายโรตีกันแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นร้านลับนะครับ
แต่ว่ามันจะมีใบเตย
ต้องขีดวันสามสี่รอบถึงจะเห็นก็โทรมาที่ร้าน
เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะหาไม่ค่อยเจอครับ นางสาวยานีเหล่าพิไลเจ้าของร้านเล่าว่าก่อนหน้านี้ครับทำงานประจำส่วนสามีก็ขายโรตีอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเขตขามเรียงครับต่อมาพอช่วงโควิดระบาดนะครับรายได้ไม่พอก็เลยเลิกขายแล้วก็มาเปิดร้านที่บริเวณหน้าบ้านแทนนะครับไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ก็เลยคิดปรับปรุงการขายครับจากเมนูโรตีธรรมดาโรตีใส่ไข่เนี่ยมาเป็นเมนูที่หลากหลายกว่า
ร้านแบบนั่งชิล
ยี่สิบ เมนูเลยครับมีโรตีกรอบโรตีฝอยทองโรตีระเบิดโรตีไข่ดาวลาวาเมโลดิบโรตีระเบิดไข่กล้วยหอมโรตีกรอบนูเทลล่ากล้วยหอมโรตีกรอบภูเขาไฟแล้วก็ข้าวโพดนะครับรวมถึงรวมมิตรช็อกก็มีด้วยครับ
ลูกค้าชอบค่ะก็ลูกค้าจะถามหาทุกๆปีอะค่ะก็ ปีหนึ่งจะเอามาแค่ครั้งเดียวค่ะ
เครื่องดื่มล่ะคะ
เครื่องดื่มเครื่องดื่มที่ร้านก็จะมีชาค่ะที่ลูกค้าจะชอบสั่งก็คือชาไทยผสมชาใต้แล้วก็จะทำเป็นชาไทยโรตีเย็นก็คือมีโรตีท็อปปิ้งข้างบนค่ะแล้วก็โรยนม แก้วละอะไรคะ แก้วละถ้าโรเอชาไทยปกติก็สี่สิบบาทค่ะถ้าเป็นชาไทยโรตีเย็นก็ห้าสิบบาท
โรตีทุเรียนชีสลาวาราคาขายอยู่ที่กล่องละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนเมนูโรตีอื่นๆราคาจะเริ่มต้นที่ สิบห้า บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็มีอาหารตามสั่งเล็กๆน้อยๆครับอย่างเช่นข้าวกระเพราสปาเกตตี้ไว้บริการลูกค้าแล้วก็มีเครื่องดื่มชากาแฟไว้ขายเพิ่มเติมด้วยครับ อย่างสูตรแป้งโรตีนะครับถ้าเป็นใบเตยเนี่ยเขาก็จะคั้นน้ำใบเตยสดๆมาผสมในเนื้อแป้งกันทำใหม่ทุกวันเลยครับแล้วก็ขายค่อนข้างดีทีเดียว